สวัสดีแฟนๆชาวสัมผัสสยองทุกคนครับกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ
สัมผัสสยอง
สำหรับเรื่องราวในวันนี้มีชื่อเรื่องว่า เวรสุดท้าย หอพักพยาบาลตึกสองเป็นอาคารคอนกรีตเก่าสามชั้นไม่มีลิฟต์อยู่ด้านหลังโรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่ง ห่างจากตึกผู้ป่วยพอสมควร หากเดินกลางคืนจะต้องผ่านทางเดินยาวใต้ต้นมะขามที่เก่าแก่พอๆกับตึก ใหม่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่หอนี้ปลายเดือนกรกฎาคม หลังจากย้ายกลับมาเข้าเวรที่เดิม เธอลาออกจากแฟลตที่เคยอยู่เพราะค่าเช่าแพงแถมยังเดินทางไกลทุกวัน ยิ่งต้องรับเวรดึกเวรบ่ายต่อเนื่องหลายสัปดาห์ หอพักของโรงพยาบาลจึงดูเป็นทางเลือกที่จำเป็น เธอได้ห้องสองสองแปดชั้นสองตึกสองอาคารเงียบที่สุดในบรรดาหอพักทั้งสามตึก ก่อนจะขึ้นห้องไหมถามเจ้าหน้าที่เวรว่า ห้องข้างๆมีคนอยู่ไหมคะ หญิงคนนั้นเงยหน้าขึ้นเล็กน้อยตอบสั้นๆไม่มีค่ะยังไม่ได้ล็อกระบบ เดี๋ยวจะเคลียร์ทุกห้องอีกทีตอนสิ้นเดือน ไหมลากกระเป๋าขึ้นบันไดคนเดียว ทางเดินปูด้วยกระเบื้องเก่าลายหินขัดยุคเก้าสิบไฟนีออนบางดวงกระพริบ ทุกประตูห้องปิดเงียบ ที่หน้าประตูมีเพียงเลขห้อง ห้องข้างๆไหมคือห้องสองสองเก้า ห้องปลายสุดของทางเดิน หน้าห้องมีรองเท้าผ้าใบสีซีดเก่าๆวางอยู่หนึ่งคู่ ตำแหน่งไม่เป๋นักเหมือนคนวางทิ้ง ประตูปิดสนิท เธอเดินเข้าห้องคิดในใจว่า ถ้าไม่มีใครอยู่แล้วรองเท้าคู่นั้นเป็นของใคร คืนนั้นเธอจัดของเสร็จเพียงครึ่งห้องเพราะรู้สึกเพลียมาก เวลาล่วงเลยไปเกือบห้าทุ่มเธอล้มตัวลงนอนโดยไม่อาบน้ำราวๆตีหนึ่งเธอสะดุ้งตื่นขึ้นมากระทันหัน ในความเงียบของห้องเธอได้ยินเสียงเบาๆจากทางเดินหน้าห้อง เสียงรองเท้าลากกับพื้นกระเบื้องทีละข้างทีละข้าง เสียงนั้นหยุดลงตรงหน้าห้องสองสองเก้า แล้วทุกอย่างก็กลับมาเงียบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเธอก็เลยนอนต่อ พอถึงตอนเช้าเธอก็จัดของให้เสร็จทำอะไรไปตามปกติเพราะต้องขึ้นเวรบ่าย คืนนั้นเธอกลับถึงหอพักเกือบเกือบตีหนึ่ง ทางเดินชั้นสองเงียบสนิทไฟนีออนตรงบันไดกระพริบ แสงกระพริบสลับมืดสลับสว่างจนรู้สึกหลอน เมื่อเธอเดินไปถึงหน้าห้องของตัวเองก็ชะงักเล็กน้อย เพราะสังเกตว่าไฟในห้องสองสองเก้าซึ่งอยู่สุดทางเดินสว่างลอดขอบประตูออกมา คล้ายมีคนเปิดไฟแล้วแง้มประตูไว้ เธอหยุดยืนอยู่ตรงนั้นตั้งใจฟังว่าในห้องมีเสียงอะไรไหม แต่ไม่มีอะไรเลยเงียบสนิท แล้วอยู่ๆแสงไฟในห้องก็ดับวูบลง เธอตกใจรีบเดินกลับเข้าห้องของตัวเองปิดประตูลงกลอนแน่น พาดกระเป๋าถอดเสื้อคลุม แล้วทิ้งตัวลงนอนโดยไม่ได้อาบน้ำอีกคืน คืนนั้นก่อนจะหลับเธอได้ยินเสียงบางอย่าง เป็นเสียงปลุกจากโทรศัพท์มือถือดังมาจากห้องข้างๆเหมือนตั้งปลุกไว้ทุกวันเวลาเดิม เสียงนั้นต่อเนื่องราวห้านาทีก่อนจะเงียบไปเอง แปลกเมื่อคืนเธอไม่ได้ยินเสียงนี้เลย อาจเป็นเพราะเหนื่อยจนหลับลึกหรือเปล่า เธอคิดในใจว่าถ้าไม่มีใครอยู่แล้วใครตั้งปลุกไว้ หรือเจ้าของห้องลืมมือถือไว้ข้างใน ห้องเงียบลงเธอลุกไปแนบหูฟังตรงผนังห้องด้านที่ติดกับห้องข้างๆตั้งใจฟังเงียบๆแล้วเธอก็ได้ยินเหมือนคนเดินวนอยู่ในห้อง เสียงเท้าเบาเหมือนใช้เท้าลากไปบนพื้น เธอชะงักไม่แน่ใจว่าหูฝาดหรืออะไร แล้วก็พยายามคิดว่าอาจเป็นเสียงจากห้องอื่น เช้าวันรุ่งขึ้นไหมออกมาจากห้องเหลือบมองไปยังห้องสองสองเก้าตามความเคยชิน ไฟในห้องนั้นดับแล้วประตูปิดสนิท รองเท้าผ้าใบยังอยู่ที่เดิม แต่ตำแหน่งมันเปลี่ยนไปเหมือนถูกคนสวม และที่น่าขนลุกกว่านั้นคือ บนพื้นข้างรองเท้ามีคราบเปียกคล้ายหยดน้ำอยู่ด้วย วันหยุดวันแรกไหมตื่นสายแล้วรู้สึกเหนื่อยสะสมจากการทำงาน เธอลงไปที่โรงอาหารของโรงพยาบาลหาซื้ออาหารกิน ระหว่างกินข้าวเธอนั่งที่ม้านั่ง ด้านข้างมีพยาบาลรุ่นพี่อีกสองคนกำลังนั่งคุยกันอยู่ เธอไม่รู้จักพวกเขาแต่เสียงบทสนทนาดึงความสนใจเธอทันที
อีกแล้วเหรอ ตายเวรดึกอีกแล้วเหรอ อืม ไม่กี่วันนี้เอง
ไหมขมวดคิ้วเธอฟังอย่างตั้งใจไม่แน่ใจว่าตัวเองเข้าใจผิดหรือเปล่า พยาบาลอีกคนเสริมกันว่า
เป็นคนของตึกสองน่ะ
ไม่รู้สึกหนาววูบขึ้นมาทันทีโดยไม่ทราบสาเหตุ ทั้งที่อากาศช่วงบ่ายค่อนข้างร้อน เธอลุกจากโต๊ะอย่างเงียบๆเดินกลับขึ้นหอพัก ระหว่างทางในหัวมีแต่ประโยคซ้ำๆวนไปมา เวียนดึกตายตอนตีสาม เมื่อเดินมาถึงหน้าห้องของตัวเองเธอก็หยุดนิ่ง หางตาเหลือบไปเห็นห้องสองสองเก้าที่เงียบสนิทเหมือนเดิม รองเท้าคู่นั้นยังอยู่ตรงนั้น เธอกลับเข้าไปในห้องของตัวเองสลัดความคิดไร้สาระออกจากหัว แต่แล้วก่อนที่เธอจะลงกลอนประตูก็มีเสียงตีดดังขึ้นเบาๆเหมือนเสียงปลดล็อกประตูอัตโนมัติจากห้องสองสองเก้า เธอเดินไปแนบหูฟังกับผนังด้านที่ติดกับห้องสองสองเก้าอยู่พักหนึ่งก็ไม่มีเสียงอะไรเลย แต่เธอรู้สึกเหมือนกับว่ามีใครยืนอยู่ด้านหลังประตูห้องนั้น เย็นวันนั้นเธอไม่ได้ออกไปไหนอีก พอตกกลางคืนเธอก็พยายามจะหลับให้เร็วที่สุดแต่กว่าจะหลับลงได้ก็เกือบเที่ยงคืน กลางดึกคืนนั้นไม่สะดุ้งตื่นเพราะเสียงบางอย่างจากทางเดินของหอพัก เสียงรถเข็นพยาบาลเสียงประตูเปิดปิดเสียงกดออดเวรที่เธอเคยได้ยินเป็นปกติในคืนเวรดึก ทำไมมันมาดังอยู่ตรงนี้ได้ แล้วจู่ๆก็มีเสียงตีดดังขึ้นอีก คราวนี้เธอแน่ใจว่าเป็นเสียงจากห้องสองสองเก้าแน่ๆไม่ลุกขึ้นนั่งหัวใจเต้นแรง เธอลุกเดินไปที่ประตูห้องเปิดช่องตาแมวออกไป ทางเดินว่างเปล่า เธอแง้มประตูออกเล็กน้อยมองออกไปก็เห็นว่ารองเท้าหน้าห้องสองสองเก้าหายไป ไม่รีบถอยกลับเข้ามาในห้อง เธอนั่งนิ่งอยู่นานใจเต้นไม่เป็นจังหวะ จนกระทั่งร่างกายเริ่มล้า เธอค่อยๆขยับตัวขึ้นเตียงพยายามข่มตานอนให้หลับ วันต่อมาไหมอยู่ในห้องเกือบทั้งวัน พยายามพักผ่อนให้เต็มที่เพราะคืนนี้เธอต้องเข้าเวรดึก ตอนเย็นเธอลงไปซักผ้าที่ห้องซักรวมชั้นล่าง ระหว่างกลับขึ้นห้องเธอก็ชะงักอีกตรงหน้าห้องสองสองเก้า หน้าห้องยังว่างเปล่าเหมือนเมื่อคืน แต่ที่ผิดปกติคือมีกลิ่นบางอย่างลอยคลุ้งออกมาจางๆ กลิ่นเหม็นอับปนกลิ่นยา ไม่รีบกลับเข้าห้องล็อกกลอนแน่นพยายามไม่สนใจสิ่งที่เจอเมื่อครู่ แต่ช่วงหัวค่ำขณะที่เธอกำลังนั่งพับผ้าอยู่บนพื้น เสียงปลุกจากโทรศัพท์มือถือก็ดังขึ้นอีกจากห้องข้างๆเสียงเดิมความยาวเท่าเดิม แปลกคืนนี้ทำไมดังเร็วกว่าทุกครั้ง ไหมวางผ้าลงหัวใจเต้นเร็วอย่างไม่ทราบสาเหตุ เธอขยับเข้าใกล้ผนังแนบหูฟัง คราวนี้เธอได้ยินเสียงชัดกว่าครั้งก่อนเหมือนเสียงคนลากบางอย่างไปบนพื้น ไหมได้แต่นั่งนิ่ง ใจหนึ่งอยากจะโทรบอกเจ้าหน้าที่ให้มาดู อีกใจหนึ่งก็ไม่รู้จะอธิบายเรื่องที่เกิดขึ้นให้คนอื่นฟังยังไง สุดท้ายเธอหยิบมือถือขึ้นมาโทรหารุ่นพี่ที่ทำงานด้วยกันแต่ไม่รับสาย เธอลองโทรหาพี่คนที่สนิทแต่ก็โทรไม่ติดเหมือนไม่มีสัญญาณ เธอกดซ้ำๆอีกหลายครั้งแต่ก็เงียบ ไม่วางมือถือไว้ข้างตัวถอนหายใจสำรวจรอบห้องของตัวเองทุกอย่างดูปกติ ยกเว้นพื้นที่หน้าตู้เสื้อผ้าที่เย็นผิดปกติ พอลองเอามือแตะดูมันก็เหมือนกับมีน้ำซึมขึ้นมาจากพื้นปูน คืนนั้นก่อนเข้าเวรดึกเธอไม่กล้าปิดไฟนอนเลย เวลาประมาณสามทุ่มเธองีบหลับ แล้วก็ฝันว่านอนอยู่ในห้องของตัวเอง แล้วได้ยินเสียงเคาะหน้าห้องสองสองเก้าดังซ้ำๆเป็นจังหวะ ในฝันนั้นเธอลุกขึ้นเปิดประตูเดินออกไปดูที่หน้าห้องข้างๆ ก็เห็นบางอย่างก้มอยู่ตรงพื้นคล้ายคนผูกเชือกรองเท้าแต่ไม่มีหัว เธอสะดุ้งตกใจตื่นหายใจหอบเหนื่อย ใบหน้าเปียกไปด้วยเหงื่อ เมื่อมองดูนาฬิกาตอนนั้นเป็นเวลาห้าทุ่มกว่าแล้ว เธอรู้สึกมึนหัวนิดๆแต่ก็ยังมีแรงเหลือพอที่จะเตรียมตัวสำหรับเวรดึกคืนแรก เธออาบน้ำแต่งตัวใส่ชุดพยาบาลเตรียมกระเป๋า เปิดไฟในห้องไว้ทุกดวงทำให้รู้สึกอุ่นใจขึ้น ขณะกำลังสวมรองเท้าเตรียมออกจากห้อง อยู่ๆเสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์มือถือก็ดังขึ้น เธอหยิบขึ้นมาดู ไม่มีสายเข้าไม่มีข้อความใหม่ เธอยืนนิ่งอยู่พักหนึ่งวางมือถือกลับที่เดิมรู้สึกขนลุกแปลกๆก่อนออกจากห้องไหมหยุดยืนฟังเงียบๆที่หน้าประตู ไม่มีเสียงอะไรเลยทั้งชั้นเงียบสนิท เหมือนคนชั้นนี้ไม่มีใครต้องเข้าเวรดึกเหมือนเธอเลย เธอค่อยๆแง้มประตูออกก้าวออกมาอย่างระวังตัว ไฟทางเดินบางดวงยังกระพริบอยู่ หน้าห้องสองสองเก้าเงียบสนิทเหมือนเดิม ที่ผืนหน้าห้องมีรองเท้าผ้าใบสีซีดคู่นั้นกลับมาวางอีก วางหันปลายออกเหมือนคนเตรียมจะออกจากห้อง ไม่เร่งฝีเท้าเดินออกไปโดยไม่หันมอง ใจเต้นแรงขึ้นทุกย่างก้าว ขณะเดินลงบันได เสียงหนึ่งก็ดังขึ้นแผ่วเบาจากด้านหลัง คล้ายเสียงฝ่าเท้าลากกับพื้นกระเบื้อง แต่พอเธอหยุดเดินแล้วเงี่ยหูฟังก็ไม่ได้ยินอะไรอีก เธอลงมาถึงชั้นล่างก็รู้สึกโล่งใจขึ้น ไหมเดินทางเดินด้านหลังหอพักมุ่งหน้าไปยังตึกผู้ป่วยในที่อยู่ห่างออกไปประมาณร้อยเมตรกว่าๆ ต้องเดินผ่านอาคารเก็บศพด้วย ซึ่งบางคืนจะมีผู้ช่วยพยาบาลเข็นศพมาเก็บไว้ แต่โชคดีที่คืนนี้เธอไม่เจอใคร ลมเย็นกลางคืนพัดผ่านต้นมะขามสูงใหญ่ข้างทางเป็นระยะ บรรยากาศเงียบและวังเวง ตอนนั้นมีพยาบาลจากตึกอื่นเดินอยู่ห่างๆ พอเป็นเพื่อนเดินไปทำงานพร้อมกันให้ได้อุ่นใจ เมื่อไปถึงตึกเธอก็สแกนบัตรแล้วเซ็นชื่อเข้ากะ เวรดึกคืนนี้ของเธออยู่ที่วอร์ดอายุรกรรมชายชั้นห้า ซึ่งเป็นวอร์ดประจำของเธอ ไหมเดินไปที่ลิฟต์มองตัวเลขเหนือประตูลิฟต์ที่หยุดนิ่งอยู่ชั้นหนึ่ง ในขณะที่กดลิฟต์อยู่ๆเสียงบางอย่างก็ดังขึ้นในหัวเธอ เป็นเสียงปลุกจากโทรศัพท์เสียงเดียวกับที่เธอได้ยินทุกคืน ไหมหลับตาสูดหายใจลึกพยายามสลัดความรู้สึกนั้นออกไป เธอคิดว่าหูอาจจะแว่วไปก็ได้ แล้วจู่ๆเธอก็รู้สึกถึงแรงกดบนบ่าจนต้องหันขวับกลับไปมอง แต่ไม่มีใครอยู่ตรงนั้นเลย ลิฟต์ค่อยๆเปิดออกช้าๆพร้อมกับเสียงประตูครางเบาๆเธอก้าวเข้าไปด้านใน พยายามไม่มองเงาสะท้อนของตัวเองตรงผนังลิฟต์ กลิ่นยาอ่อนๆและกลิ่นอับในลิฟต์ทำให้เธอรู้สึกไม่สบายใจอย่างบอกไม่ถูก ประตูลิฟต์ค่อยๆปิดลง และก่อนมันจะปิดสนิทเสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์มือถือก็ดังขึ้น มันไม่ได้มาจากเครื่องของเธอ ไหมชะงักหายใจติดขัด เธอหันมองรอบตัวในลิฟต์ไม่มีใคร เธอกำโทรศัพท์ของตัวเองแน่น หน้าจอยังมืดสนิท เมื่อประตูลิฟต์ปิดสนิท ลิฟต์เริ่มเคลื่อนตัวขึ้นช้าๆ ตัวเลขหน้าปัดเปลี่ยนจากชั้นหนึ่งเป็นชั้นสอง ชั้นสาม แล้วทันใดนั้น ไฟในลิฟต์ก็กระพริบวูบหนึ่ง พร้อมกับเสียงแจ้งเตือนเดิมดังขึ้นอีก เธอหลับตาแน่น สูดลมหายใจลึก เงยหน้ามองตัวเลขที่ขึ้นมาถึงชั้นห้า ลิฟต์ค่อยๆเปิดออกช้าๆ คืนนี้เธอต้องอยู่ที่นี่ทั้งคืน และไม่รู้เลยว่าจะต้องเจอกับอะไรอีกบ้าง เวรดึกคืนนั้นผ่านไปอย่างอึดอัด เธอรู้สึกเหมือนทุกวินาทีถูกจับตามองตลอดเวลา ไม่มีกล้าทำอะไรลำพังเลย แม้แต่เข้าห้องน้ำในวอร์ด จนช่วงตีสองขณะเธอกำลังเดินเอายาไปให้คนไข้ เธอได้ยินเสียงปลุกจากโทรศัพท์ดังแว่วมาจากทางเดินหลังวอร์ด เป็นเสียงที่เหมือนกับทุกคืน ไม่เดินตามเสียงนั้นไป มือกำขวดยาแน่น จนมาหยุดที่ประตูเหล็กที่เชื่อมทางเดินหลังวอร์ดไปอีกตึกหนึ่ง เป็นที่เก็บแฟ้มเวรเก่าซึ่งไม่ค่อยมีใครใช้ตอนกลางคืน เธอเห็นประตูห้องเก็บแฟ้มเปิดแง้มอยู่เล็กน้อย ภายในมืดสนิท เสียงปลุกยังคงดังแผ่วอยู่ข้างใน เธอเปิดประตูเหล็กออกไป เสียงบานพับเก่าครางเบาๆ พอเดินข้ามไปอีกตึกหนึ่งเธอก็ไปยังประตูห้องเก็บแฟ้ม เปิดออกช้าๆแล้วเดินเข้าไปในความมืด กลิ่นอับชื้นและฝุ่นเก่าๆลอยเข้าจมูก เธอควานหาสวิตช์ไฟ แสงไฟนีออนสีนวลกระพริบขึ้นมา ก็เห็นแฟ้มเก่าหลายแถวเรียงอยู่บนชั้น ตรงกลางห้องมีโต๊ะไม้เก่าๆตั้งอยู่ มีแฟ้มเล่มหนึ่งเปิดเอาไว้ พอเดินเข้าไปดูก็เห็นว่าบนหน้ากระดาษเขียนชื่อสกุล วริษฐา ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพ ห้องพักสองสองเก้า เวรสุดท้ายกะดึก วันที่สิบสามกรกฎาคม สาเหตุการเสียชีวิต หัวใจล้มเหลวเฉียบพลันเสียชีวิตในห้องน้ำหอพัก ไม้ยืนตัวแข็งทื่อใจเต้นแรงมือเริ่มสั่น เธอค่อยๆถอยออกจากโต๊ะ แต่แล้วเสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์มือถือก็ดังขึ้น คราวนี้ดังมาจากด้านหลัง เธอหันกลับไปมองก็เห็นบางอย่างยืนอยู่ในเงามืดมุมห้อง หญิงสาวในชุดพยาบาลสีหน้าเรียบเฉยผมยาวปิดหน้า มือของหญิงคนนั้นถือโทรศัพท์มือถือที่หน้าจอสว่าง มีข้อความแจ้งเตือนว่า เวลาตีสามแล้ว นั่นอาจเป็นเวลาที่เธอเคยตั้งปลุกไว้สำหรับตื่นมาทำอะไรสักอย่าง แต่เธอกลับไม่ตื่นขึ้นมาอีกเลย ไหมตะโกนสุดเสียงวิ่งพรวดออกมาจากห้องเก็บแฟ้ม เธอวิ่งกลับไปที่วอร์ดลมหายใจหอบแรงร่างกายสั่นเทา มือถือแฟ้มเวรของวริษฐาติดมือออกมาด้วย เธอทำมันตกอยู่ที่วอร์ด แล้วหลังจากคืนนั้นก็ไม่มีใครเห็นไหมกลับมาที่ห้องพักอีกเลย ห้องสองสองเก้าก็ยังไม่มีใครเข้าไปอยู่เหมือนเดิม ในบางคืนมีคนเห็นรองเท้าผ้าใบสีซีดคู่นั้นกลับมาวางอยู่หน้าห้อง บางคืนก็ไม่มี และมีบางคนที่พักอยู่ในห้องใกล้ๆบนชั้นนั้นบอกว่า ยังได้ยินเสียงปลุกจากโทรศัพท์มือถือดังขึ้นทุกคืน ในเวลาเดิมตอนตีสาม และนี่ก็คือเรื่องราวของห้องสองสองเก้าเวียนสุดท้ายครับ บางครั้งเสียงปลุกอาจไม่ได้มีไว้ปลุกคนเป็น แต่เป็นสิ่งสุดท้ายที่เตือนความทรงจำของคนตาย แล้วแฟนๆชาวสัมผัสสยองล่ะครับคืนนี้ถ้าได้ยินเสียงปลุกจากโทรศัพท์ในห้องข้างๆลองคิดดูให้ดีว่ามันตั้งไว้เพื่อปลุกใคร สำหรับคืนนี้แอดมินและทีมงานสัมผัสสยองคงต้องขอลาไปก่อน แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ หลังจากฟังเรื่องนี้จบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เอาไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ สำหรับสมาชิกใหม่ที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดปุ่ม Subscribe เพื่อติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆของเราก่อนใครด้วยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สัมผัสสยอง